เอากันสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเอาสิไปที่หลักหน่วยบนสูตรคู่คี่นะครับเนาะนะครับผมสำหรับในสูตรคู่คี่นะครับผมเอาใส่เลข3สูตรนะครับ3สูตรเพื่อนะครับเพราะว่าเราใส่เลข3สูตรเพื่ออย่างเพื่อให้มันได้ตัวเด่นนะครับ ถ้า3สูตรมันจะได้ตัวเด่นถ้า4สูตรมันจะไม่ได้ตัวเด่นนะครับ ถ้า2สูตรเป็นเลขคู่2สูตรเป็นเลขคี่มันก็ไม่ลงตัวนะครับมันก็จะเท่ากันนะถ้ามี3นะครับ ถ้ามี3มันจะต้องมีมากกว่าอยู่ เลข1ก็คือไม่คู่ก็คี่นะครับถ้ามี3เนาะถ้ามันคี่ทั้งหมด3ตัวก็โอเคเป็นคู่ทั้งหมด3ตัวก็โอเคแต่ว่าถ้ามันเป็นคู่อีก1สูตรอีก1สูตรเป็นเลข คี่นะครับมีคู่คี่2สูตรก็ต้องตัดสินด้วยสูตรที่3ก็คือมันจะเป็นคู่หรือคี่นั่นเองนะครับเนาะนะครับเข้าก็เลยใส่เลข3สูตรในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับเนาะก็ไปในทางเดียวกันก็คือเป็นเลขคู่นะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับสำหรับคู่คี่นะครับในงวดที่ผ่านมามีเลขอยู่3สูตรก็คือสูตรที่1ก็เป็นเลขคู่นะครับสูตรที่2ก็เป็นเลขคู่นะครับสูตรที่3ก็เป็นเลขคู่เป็นเลขคู่ทั้งหมดก็มาที่เลขคู่ก็คือมาที่เลข6นะครับก็มาที่เลข6นะครับตัวนี้เนาะนะครับถ้าเป็นเลขคู่นะตัวนี้เป็นเลขคู่ทั้งหมดมาที่เลขคู่เลยนะครับ ก็คือ3 5 6นะครับก็มาที่เลขคู่นะครับตรงตามสูตรเนาะนะครับมาที่เลขคู่ก็คือเลข6มานะครับในสูตรก็มีเลข6อยู่นะครับมีเลข6กับเลข8 2ตัวคือเป็นเลขคู่นะครับ แล้วเลข6ตัวนี้ก็มาในหลายๆสูตรนะครับที่นะครับ แล้วก็นะครับเนาะ นะครับในหลายๆสูตรนี้ก็จะมี เลข6อยู่นะครับสำหรับในวันนี้นะครับเราจะไปที่คู่คี่ในหลักหน่วยบนนะครับ ในสูตรคู่คี่นะครับในงวดนี้จะได้ว่าเป็นรูปแบบใดไปที่สูตรที่1นะครับสูตรที่1นะครับนี่คือสูตรที่1นะครับคู่คี่สูตรที่1นะครับการประมวลผลนะครับใช้หลักหน่วยครั้งที่1แล้วก็หลัก10หลัก10ครั้งที่2หน่วยครั้งที่1 10ก็2 6บวก6บวก1เป็น7เป็น7นะครับได้เลขคี่มานะครับ9บวก3เป็นเลขได้9บวก3เป็น2ได้เลขคู่เลขคู่มานะครับ9บวก3เป็น2อีกได้เลขคู่เลขคู่มา3บวก1เป็น4ได้เลขคู่เลขคู่มาคือเลข6 1บวก6ได้เลขคู่นะครับ1บวก6ได้6ได้เลขคู่เลขคู่ก็มาคือเลข4 5บวก7ได้เลข2นะครับก็ได้เลขคู่เลขคู่ก็มาคือเลข2นะครับ5บวก4เป็น9ได้เลขคี่เลขคี่ก็มาเป็นเลข5นะครับแล้วงวดต่อมานะครับ2บวก4ก็เป็น6ได้เลขคู่นะครับเลขคู่ก็มาคือเลข6นะครับแล้วก็งวด ล่าสุดนี่นะครับเนาะงวดล่าสุดนี้ก็ได้ไปที่เลข6เนาะ2บวก4สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะ สำหรับในงวดนี้นะครับหน่วยครั้งที่1คือเลข1นะครับ10ครั้งที่1 ไป10ครั้งที่2นะครับหน่วยครั้งที่1 10ครั้งที่2ก็เป็นเลข1 1บวก1ได้2 2นะครับ2ก็เป็นเลขคู่นะเป็นเลขคู่ได้2นะครับ ได้2เป็นเลขคู่นะครับผมสำหรับในสูตรที่1คู่คี่สูตรที่1เนาะนะครับ ไปที่คู่คี่สูตรที่1นะครับในหลักหน่วยนะครับ คู่คี่สูตรที่1เนาะนะครับ สูตรที่1นะ แต่ตรงนี้นะ แต่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ สูตรที่1ได้ไปที่เลขคู่ คือเลข2สูตรที่1ได้เลขคู่นะครับ ต่อไปสูตรที่2นะครับ สูตรที่2นะครับสูตรที่2นะครับไปสูตรที่2นะครับ สูตรที่2ก็คือตัวนี้นะครับที่2คู่คี่นะครับ ก็คือหน่วยบนคู่คี่สูตรที่2นะครับการประมวลผลในหลายตำแหน่งในหลักร้อยนะครับหน่วยล่าง2ครั้งนะครับ หน่วย1นะครับ102หน่วย2นะครับ10ครั้งที่3แล้วก็หลักร้อยครั้งที่4 5ครั้งนะครับแล้วก็บวก5คงที่นะครับแล้วก็เดินไปทีละ2แต้มก็จะเป็นเลขคู่คี่นะครับเนาะนะครับผมแล้วก็นะครับเนาะในงวด ที่เราประมวลผลในงวดล่าสุดนี่ครับเนาะก็จะได้ไปที่เลขคู่แล้วนะครับ มาเลขคี่เลขคู่เลขคี่มาแบบนี้นะครับได้คี่มาคี่ได้คี่มาคี่นะครับได้เลขคี่มาเลขคี่ได้เลขคู่มาเลขคู่ได้เลขคี่มาเลขคี่นะเลขคู่มาเลขคู่คู่มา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 คู่นะครับคี่มาคี่งวดล่าสุดนี้ก็ได้ไปที่เลขคู่มาคู่นะครับงวดนี้นะครับเนาะประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่เลขคี่นะครับ อาการประมวลผลนะครับผมไปอีกรอบหนึ่งก็ได้นะเพื่อป้องกันการผิดพลาดนะครับ เพราะว่าเข้ามาเสียลงเริ่มหนาเริ่มหลังนะครับเพราะการประมวลผลใช้หลักร้อยนะครับ หลักร้อยบนก็คือเลข3นะวางเลข3ไปเลยนะ3นะครับแล้วก็ไปหน่วยล่าง2ครั้งก็คือเลข1 2ครั้งก็จะเป็น2นะครับ หน่วยครั้งที่1นะครับหน่วยล่างหน่วยครั้งที่1คือเลข1วางเลข1นะครับ แล้วก็ร้อยครั้งที่2ก็เป็นร้อยครั้งที่2เป็นเลข0นะครับร้อยครั้งที่2เป็นเลข0เลข0นะครับแล้วก็ไปหน่วยครั้งที่2หน่วยครั้งที่2คือเลข2นะครับเลข2เลข2นะครับ10ครั้งที่3 10ครั้งที่3ก็เลข2นะครับ2แล้วก็ไปที่หลักร้อยครั้งที่4คูณ5นะ หลักร้อยครั้งที่4ก็คือเลข2 2 5เป็น10ได้0นะครับได้0บวก5คงที่นะครับตำแหน่งนี้บวกกันเลยนะครับเนาะ บวกกันเลย3บวก2เป็น5บวก1เป็น6 6บวก2เป็น8 8บวก2เป็น0 0บวก0ได้0บวก5คงที่ได้5ได้เลขคี่นะครับ เลขคี่ก็มี5ตัว5 7 9 1 3นะครับได้เลขคี่นะครับในสูตรที่2นะครับ สูตรที่2ได้ไปที่เลขคี่นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ได้เลขคี่ก็คือเลข5นะ ได้เลขคี่นะครับสูตรที่2ต่อไปนะครับสูตรที่3สูตรที่3จะได้เป็นเลขอะไรนะครับ ในคู่คี่ในสูตรที่3นะครับเนาะ นะครับในสูตรที่3ก็คือสูตรนี้นะ การประมวลผลอาจสิหลายตำแหน่งเนี่ยนะครับเนาะ ก็จะใช้หลักแสน5ครั้ง หลักหมื่น2ครั้งหลักพันหลักสิบหลักหน่วย หลักแสน5ครั้งหลักหมื่น2ครั้งหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย นะครับอย่างละ1ครั้งแล้วก็101 102 12 13หน่วย3 3ครั้ง104ไม่มีค่าคงที่ได้เท่าไหร่ก็เป็นคู่คี่นะการประมวลผลออกมาได้เลขคี่นะครับก็เลขคี่ก็มาคือเลข3ได้เลขคี่เลข7ก็มานะครับได้เลขคี่นะครับก็เลขคี่ก็มาคือเลข7ได้เลขคู่เลขคู่ก็มาคือเลข8ได้เลขคี่นะครับเลขคี่ก็มาเป็นเลข9ได้เลขคู่เลขคู่ก็มาเป็นเลข2ได้เลขคู่เลขคู่ก็มาเป็นเลข2ได้เลขคู่เลขคู่ก็มาเป็นเลข6ได้เลขคู่เลขคู่ก็มาเป็นเลข4ได้เลขคู่เลขคู่ก็มาเป็นเลข2ได้เลขคู่ได้เลขคี่เลขคี่ก็มาเป็นเลข5นะครับงวดล่าสุดนี้ก็ได้เป็นเลข คู่นะครับเลขคู่ก็มาเป็นเลข6สำหรับในงวดนี้นะครับได้เลขคี่นะครับประมวลผลมาแล้วได้เลขคี่เนาะนะครับ5 5 25นะครับหลักแสน5ครั้งเนาะนะครับ5ครั้ง5คูณ5ก็ได้25ก็ได้5 5บวก0ก็ได้5 5บวก6เป็น1 1บวก4 1บวก3เป็น4 4บวก5เป็น9 9บวก6เป็น5บวก1เป็น6บวก0เป็น6บวก1เป็น7 7บวก2เป็น9 9บวก6นะครับตัวนี้ได้6 9บวก6เป็น5 5บวก2ก็ได้7นะได้เลขคี่นะครับ ได้เลขคี่นะครับ ในสูตรที่3ได้เลขคี่ ในรอบนี้นะครับเนาะก็จะได้เลขคี่ ไปตรงกันที่2สูตรนะครับ ก็คือเลขคี่ก็จะมี2สูตรนี้ในหลักหน่วยรอบนี้ได้เลขคี่ ได้เลขคี่นะครับได้เลขคี่นะครับ ในเลขคี่ของเราจะมีเลขอยู่2ตัวนะครับในเลข5ตัวนี้มี2ตัวก็คือ3กับ7นะครับ3กับ7นะครับ3กับ7เนาะนะครับแล้วหลัก10นะครับหลัก10ตัวนี้นะครับนะที่เราเทียบชนให้เพื่อนๆก็คือเป็นหลัก10 2สูตรชนนะครับ2สูตรชนนะครับเนาะ2สูตรชน นะครับ2สูตรชนนะครับก็คือในสูตรนี้ นะครับในสูตรนี้นะครับเนาะชนแล้วก็มาชนแล้วก็ไม่มานะครับแต่ใน4ตัวนี้มาหลัก10แน่นอน มาหลัก10แน่นอนเนาะนะครับมาหลัก10แน่นอนแต่มันก็จะยืนไปหลัก10นั่นเองเพราะว่ามันจะมาหลัก10ทุกงวดในงวดที่1นี้ก็จะมีเลข6มาที่หลัก10เลข8มาที่หลัก10เลข2มาที่หลัก10เลข8มาที่หลัก10นะครับเลข0มาที่หลัก10เลข5มาหลัก10เลข9มาหลัก10เลข4มาหลัก10เลข2มาหลัก10นะครับแล้วก็งวดต่อมาก็จะเป็นเลข5มาหลัก10นะครับแล้วก็เลข6มาหลัก10งวดล่าสุดนี้ก็เลข5มาที่หลัก10งวดนี้นะครับได้2 3 5 2 3 5นะครับถ้า2 3 5จะมีเลขคี่อยู่นะครับในอันนี้ตัวนี้เป็นหลัก10เนาะก็ยื่นไปที่หลัก10นะครับ ก็ยืนไปที่หลัก10ในหลัก10ตัวนี้นะครับก็มันก็จะมีหลัก10อยู่ก็คือเลข3เลข3ก็ยึดไปที่หลัก10เพราะฉะนั้นถ้าเลข3นะครับในตัวนี้ไปที่หลัก10จะมีเลขคี่อยู่เพียงตัวเดียวก็คือเลข7นะครับ ถ้าเลขไม่เบิ้ลนะครับถ้าเบิ้ลก็จะเป็น33หรือว่า3จะอยู่หลักหน่วยนะครับเนาะ3นะครับ มีเลข3กับเลข7นะครับที่เป็นเลขคี่แต่ว่าเลขคู่มีถึง3ตัวนะ2 4 8นะครับ2 4 8นะครับในรอบนี้เลขมันจะขัดกันอยู่ก็คือมันไม่ไปด้วยกันนะครับเนาะเพราะว่าในชุดนี้นะครับในเลขล่างตัวนี้เลขจะเด่นไปที่นี่นะครับหน่วยบน2สูตรชนนี่ก็จะเป็นเลข8นะครับก็คือเป็นเลขคู่นะครับ เป็นเลขคู่ถ้าเป็นเลขคู่ในเลข8ตัวนี้นะครับมันก็จะไม่ตรงกันกับ คู่คี่เพราะว่าคู่คี่เด่นมาเลขคี่แต่ใน ตัวเด่นเด่นมาที่เลขคู่นะครับ คู่คี่เป็นเลขคี่ตัวเด่นมาเลขคู่นะครับ ก็คือชน8นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมในรอบนี้นะคู่คี่นี้นะครับกับตัวนี้ นะครับมันก็มีสปิริตเท่ากันนะมีสปิริตเท่ากันก็คือเลขเดินมา ยังไม่สรุปเลยนะครับเลยว่าทุกงวดเนาะแต่ตัวนี้มันมีขัดกันอยู่ก็คือเป็นเลขคู่ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่เห็นพ้องนะครับไม่เป็นมติเอกฉันท์นะครับเนาะ ก็คือมันมีตัวขัดแย้งอยู่ก็คือ2นะครับมันมีตัวขัดแย้งอยู่ไม่เป็นไปในแนวทางเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับในหน้าที่นี้นะครับเราก็จะมอบหน้าที่ให้ไปที่เลขเด่นนะครับ มอบหน้าที่ให้ไปที่เลขเด่นเพราะว่ามันไม่เป็นเอกฉันท์นะครับ ในชุดนี้นะครับ ก็คือจะเป็นเลขคู่คี่ขัดกันอยู่นะครับแต่ว่ายังไงก็ดีเสียงข้างมากก็จะเป็น7กับ5ก็คือเป็นเลขคี่เป็นเสียงข้างมากนะครับ เสียงข้างมากก็จะมีพลังมากกว่านะครับก็จะไปที่เลขคี่ถ้าเลขคี่นะครับเนาะมันก็จะมีเลขอยู่ก็คือเลข3ก็จะมาชนในหลักหน่วยตัวนี้อีกนะครับ นี่คือหลักหน่วยสูตร6ตัวนะครับ6 9 0 1 2 3นะครับแล้วตัวนี้นะครับเนาะก็จะเป็นเลข หลักหน่วยคือกันนะครับ ตัวนี้เนาะนะครับ3 4 6นะครับไม่ใช่หลักหน่วยนะครับตัวนี้มันเป็นเลขล้านเปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้เป็นล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วมันจะจับคู่กับตัวนี้นะครับเนาะนะครับถ้าหลักหน่วยมันมาอยู่เป็นเลข3หรือเป็นเลข7 2ตัวนี้นะครับเราก็จะนะครับเนาะ แต่สำหรับเลขนะครับตัวที่มันเป็นเลขที่มา10หน่วยเราจะไปดูเลขตัวที่มา10หน่วยทุกงวดเลยนะครับเนาะ10หน่วยทุกงวดก็คือเลขเด่นของเรานะครับในเลขเด่นของเราในตัวนี้นะครับก็คือเลขมันจะมาใน10หน่วยทุกงวดนะครับก็คือเป็นเลขตัวนี้ ครับ เลขตัวนี้จะมา10หน่วยทุกงวดนี่นะครับเนาะ นี่ครับเลขเด่น3ตัว4ตัว2ตัวนี่นะครับเนาะนะครับจังงวดนี้นะครับเนาะมันก็จะได้1 0 1 2นี่ก็จะมาที่หลักเลข0และก็เลข9ในหลักหน่วยนะครับตัวนี้คือกันนะครับเนาะ5นะครับ ก็มานะครับ ก็มาในหลัก10นะครับแล้วตัวนี้นะครับเนาะ เลข2ตัวนี้นะครับก็มาในหลักหน่วยนะครับเลข2ตัวนี้ก็มาในหลักหน่วย นะครับต่อมานะครับเลข6ตัวนี้ก็มาในหลักหน่วยแบบนี้นะครับเนาะเลขเด่นตัวนี้นะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับเลข4ตัวนี้ก็มาในหลักหน่วยแบบนี้นะครับเนาะนะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับเลข5ตัวนี้ก็มาในหลัก10เอามาสลับ10หน่วยเนาะแล้วก็งวดต่อมาก็จะ4กับ5ก็5มาที่หลักหน่วยแบบนี้นะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับ5กับ6 6ก็มาในหลักหน่วยแบบนี้นะครับงวดล่าสุดนี้เนาะสำหรับในงวดนี้นะครับเลขเด่นตัวนี้นะครับในเลขไปที่เนี่ย1728 1728นะครับมันจะมีเลขคี่อยู่2ตัวก็คือ1กับ7นะครับ1728นะครับในเลขตัวที่มันเป็นหลัก10หลักหน่วยนะครับก็ไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะครับในชุดนี้นะครับมันก็จะได้ไปที่1728นะครับ1728เพราะฉะนั้นมันจะมีเลขคี่อยู่2ตัวก็คือ1กับ7นะครับ1กับ7เพราะฉะนั้นนะครับในเลขตัวนี้ในล้านเปอร์เซ็นต์มันจะมีเลข1ตรงนี้นะที่เลข1นะครับมันจะเป็นตัวกันได้นะครับล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะเป็นไปได้ทุกอย่างนะครับล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ แต่นะครับมันก็ยังมีตัวเด่นได้นะครับเพราะฉะนั้นในล้านเปอร์เซ็นต์นี้นะครับ ก็มีเลข1อยู่นะครับ มีเลข1อยู่ในหลักหน่วยตัวนี้ก็ยังมีเลข1อยู่ตรงนี้อีกนะครับ เลข1อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในหลักหน่วย5ตัวก็ยังมีเลข1อยู่ตรงนี้อีก มีเลข1เลข1มันจะมีแฝงอยู่ในหลายๆสูตรแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวที่ไม่ชนนี่ในหลักหน่วยก็จะมีเลข1อยู่ นะครับในเลข1ตัวนี้นะครับเนาะก็คือมันมี2ตัวนะครับก็คือ7กับ7กับ1นะครับแต่อย่างไรก็ดีในสูตรของเรามันมีเลข7อยู่แต่ตัวที่มันที่มาเทียบเคียงกันก็คือมันมาในหลายๆสูตรก็คือเลข1แล้วอยู่ในชุดนี้นะครับเนาะเขาก็เป็นรองเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นก็คือเลข1ตัวนี้มา6สูตรเลยนะครับมา6สูตรนะครับเลข1ตัวนี้นะครับเลข1ตัวนี้นะครับ มันมาถึง6สูตรนะครับตัวนี้ เลข1ตัวนี้สำคัญนะครับเราจะเล็งไปเลขตัวที่เป็นตัวรองนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่เป็นตัวแปรตัวสำคัญนะครับนะเป็นตัวแปรตัวสำคัญในเลข1เพราะว่าเรามองแล้วมันอยู่ในหลายๆสูตรนะครับที่สำคัญมันอยู่ในล้านเปอร์เซ็นต์นี้แหละนะครับนะนี่นะครับเลข1ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมในเลขหลักหน่วยมันเป็นเลขคี่นะครับเราก็จะมีตัวกันอยู่แต่ว่าเรายังไม่ได้จับใส่ทันทีเดียวนะครับเราก็จะเป็นตัว standby ไว้นะครับถ้าเขามาแรงจริงเราก็สามารถที่จับคู่กันได้นะครับนะตัวนี้นะครับก็ standby เลข1ไปนะครับ1ตัวก็จะเป็น371นะครับก็ standby ไว้ตรงนี้แต่นะครับในเลขหลัก10ของเราจะยืนไว้ที่3ตัวนี้ครับไม่มีเพิ่มเติมนะครับหลัก10นะครับยืนไปที่แน่นเลยนะครับ936นะครับใน3ตัวนี้แต่ว่าหลักหน่วยนี่ก็ยังหวั่นๆอยู่นะครับยังแกว่งอยู่ยังไม่นิ่งนะครับเนาะเราก็จะจับให้มันนิ่งจนได้นั่นแหละนะครับแล้วก็ในเลขชุดนี้นะครับก็จะ standby ตัวเลข1ไว้เป็นตัวเลือกนะครับเพราะว่าเขามาแรงเหมือนกันนะครับเนาะมันก็จะฟ้องด้วยตัวนี้นะครับ หลักคู่คี่เนี่ยมันมา2ตัวนะครับ แล้วก็ในตัวนี้เข้า10หน่วยก็มีเลข1อยู่ หลักหน่วยก็มี1นะครับ2 3มี1ติดอยู่ตัวนี้ก็0 1 2 4 5เนี่ยก็มี1ติดอยู่นะครับล้านเปอร์เซ็นต์ก็มี1ติดอยู่แล้วก็3ตัวก็มี1ติดอยู่ถ้ามันมีแค่สูตรเดียวสูตรเดียวก็ไม่เป็นไรหรือคู่คี่ตัวนี้ไม่เข้าเลขเด่นก็มาว่ากันแต่อันนี้เลขคี่ตัวนี้นะครับมันก็มีอยู่ในหลายๆสูตรแต่อยู่ในตรงนี้ไม่มีมันจะทำให้เราพลาดได้เพราะฉะนั้นเราจะ standby 1เอาไว้นะครับเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะพิจารณารอบต่อไปนะครับสำหรับเลข1ตัวนี้แต่ในส่วนของเราก็มีเลข7อยู่แล้วก็มีเลข3ตัวยืนนะครับตัวยืนนี่ก็ยืนไว้นะครับตัวรองก็พิจารณาอีกรอบหนึ่งแต่ตรงนี้ยังไงก็ต้องยืนอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับในเลขคี่ในหลักหน่วยนะครับเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมไม่เสียเพียงนี้ในคู่คี่ของเรานะครับ มีเสียงข้างมากก็คือเลขคี่ในหลักหน่วยในรอบนี้นะครับเนาะงวดวันที่16นี้นะครับเป็นเลขคี่ในหลักหน่วยบนนะครับมี2สูตรเลขคู่มี1สูตรเพราะฉะนั้นก็จะให้ไปที่ตัวที่มีหลายสูตรก็คือเลขคี่นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับแอดเซลไว้เพียงซ้ำนี้เนาะในคลิปต่อไปเราจังมาพิจารณาว่าเลขตัวที่เราจะยืนหลักไปจริงๆนั้นเราจะจับตัวไหนเป็นตัวยืนในเลขตัวนี้จังไดเลขในช่วงนี้จะมีเพียง3ตัวเท่านั้นนะครับ เราจะจับหลักละ3ตัวนะครับหลักละ3ตัวก็คือหลัก10 3ตัวหลักหน่วย3ตัวนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้นะครับแอดเสียเพียงซ้ำนี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ